ไปเขาดาวไปซ้ายมื้อนี้
บ่ได้ไปไสสบายดีพี่น้อง
ฮะ
บ่ได้ไปไส
อีพอนอนแล้วพี่น้องรับ ไอ้นี่ บ่ได้เบิ่งหมอลำบ่ทางนี้
เบิ่งในโทรศัพท์อยู่
บ่สบายดีพี่น้อง
คือบ่ไปมื้อนี้
โอ้ยอยากมื้อใดอยากไปก็ไปมื้อบ่อยากไปก็บ่ไป
โอ้ย บ่มีหมอลำบ่มื้อนี้หรือว่าบ่ได้หรือว่ามีอยู่ไส
มีซุมื้อคืนก็อยู่นะหว่า มื้อนี้อยู่บ้านอันหัวอันนะบ้านเราหนาด
โอ้ยแม็กแม็ก
ฮู้เบิดแต่มื้ออยากไปก็ไปบ่อยากไปแล้วก็อย่า
แม่นบ่บ่มีคนพาไปบ่รถบ่มีบ่จัก
มีรถคันโทรหาบ่ได้โทร
ไปนะแต่มาของมากินนะ
มันสุกแล้วบ่
สุกแล้วติ มื้อนี้วันที่31เนาะพี่น้องมื้อนี้มันเป็นวันสิ้นปีเนาะ2023มื้อสุดท้ายแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แผลว่า
ยังโตหน่อยแล้วนะเออแม่งบังบ่หาปลาลุงดู
สบายดีป่ะลุง
สบายดีไหม
สบายดีป่ะลุงซื้อออโต้หน่อยนะป่ะลุง
สบายดี สบายดีตลก
สบายดีไหมลูกสบายดีป่ะลุง
สบายดีเออสวัสดีปีใหม่ไหมโอ้ยจะอิหยังเนาะ เป็นอิหยังพี่น้องมีแต่หาย แล้วไอ้โมง ตักเอานะ เสร็จยังเนี่ยใส่ต่อไฟยัง ต่อไฟยังอีก
เปลี่ยนเต้ามันโบนะ มันบ่แฮง
ยังหมดแล้วบ่ มันบ่พอบ่
เดี๋ยวมันบ่เปื่อย
ตัดแถบดีป่ะ อบแบะนะพี่น้อง ก็ ปิ้งใสเนาะปิ้งเป็ดปนกันเนาะ ซื้อมาแต่ปากซองส่วนอบแบะนะ แบะตั้งแต่คนแหละพี่น้อง แต่อีพออีแม่ เห็ดพูดคายคนแหละเนาะ เหลือ ก็เลยกินเนาะ เมนูเนาะเมนูสบาย สบายดีปีใหม่เด้อเมนูปีใหม่เลยเนาะ ไปเมียไป ยังไงบางยัง
ไปอยู่ที่
ฮะ
เจ้าไล่สด แบบว่าอันนี้นั่นซุ่มสวยเรือนคนจนเด้เขาเจ้าแล้วมาถ่าย ไล่สด เด็กหน่อยเก่าขวบเลยนะ
อืม
มีพ่อบ่มีแม่
ลำ
โอ้อยากได้โทรศัพท์นี่คะแนน
ให้กินนมก่อน
พอกิน ไป
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวกินข้าว
เลือกเบิ่งหลัง
ยกมือสองอัน หมดไว้พอจับมือเตือน
เลือกเบิ่งลูก
อบแบ่แล้วปิ้งใส่พี่น้อง ปิ้งใส่กับปิ้งเป็ด
อีนางบ่กินบ่
อืม
เป็นยังไง
จ้ะ
มันเดึกบ่
นั่ง
ลงทุนมาจ้ะ ลงทุน ไปพี่น้อง
เราดี
เพิ่นว่า เพิ่นกินบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นเหม็น
อ๋อ
อ้าวกินเป็นอันนี้ค่ะ
เออ พี่น้องไปจ้าค่ะ
มันมีหัวไข่ ต้มกบมันนะเขาใส่หัวไข่ มันบ่แม่นหัว
มันเป็นหัวไชไข่ แต่เขามันกินหัวไชไข่ คือสิเหม็น
อย่าน้องนะไปจ้า
อืม
สบายดีเด้อพี่น้อง มันสะพานแบบเตียงใส่เสือตัวก็คือสิไปดำหน้าเนาะ
บ่เห็น แล้วมา
นี่
เอาบ่เห็น
ๆถึงไหม เอาที่เขาเนาะ
เป็นแม่บ้างบ่
นะ
บ่
ผมโยนนี่ในเพิ่งตัว
แม่ไปเลย
เออในหัวนี่ก็มีหัวไชไข่
บอกกินยัง
ตกแล้วนะ
เชื่อไหม จะตับ
เพื่อครับ
ซื้อมา
โอ้ ข้างหัวสูงเลยถึงโทรศัพท์สองหน่วย
นะ เงินยังบ่ยอมนะ
อันน่ะ มันบอกอยากเปื่อยเนาะ
ต้องอบบ่เฮ้ย
เพื่ออยู่ค่ะ
บ่เปื่อยก็มื้อ
อบเลือด
ตัวหลังพอดี ตัวหมอ จะทางไปดอกดึกเนาะ ปีใหม่ว่างแผนจะไปเล่นกินปีใหม่พี่น้องน้องบ่ได้ไปใช่ มาหาเอาโต้
ก็บ่ได้เปลืองเงินเนาะ
อืม ประหยัดเงิน พอดีได้ประหยัดเงิน
บ่เปลืองเงินเวลา บ่เปลืองเงินหรือบ่มีเงิน
<laughs> ทั้งสองอย่าง
ทั้งบ่มีทั้งเปลือง
อืม
เราตัวเองดูดีน่ะ
ถ้ามีเงินก็คึกคักหน่อยหนึ่ง
อืม
ถ้าบ่มีเงินก็
บ่คือแล้ว
อยู่เงียบๆนั่นนี่ก็พอดีแล้วก็บ่เปลืองว่ะ ที่แท้บ่มีเงินก็ว่าบ่เปลือง
อืม
ไปลาย
เงิน3,000 บาท2,000 บาทไม่ถึงกับเบิดนั่นหรอแม็ก
เพิ่นผันมีเงินหลายเนาะเขาเจ้าผัด จำได้มาไปเปลือง เป็นหมื่นยังบ่เบิดนะ
อืมนั่นแหละ
เฮ็ดเบิดซองละบาดนี้
คือเสียงพี่ยุทธ
หยุดแล้ว
เปิดให้เราไหมลูกนะ
เก็บไปช่องหน่วยละ
แถวหน่อยไหม
ปิดมาช่องหน่อย
ให้อายเปิดให้ไหม
บ่ว่าให้คน น่ะเห็นบ่
หวงของแท้แฮ
ว่า
ไอ้แบงค์มักยากเอาเด้อน้ำจื้อจื้อมันนะแต่เวให้อายเปิดนั่นอายยากอ่ะ อืมให้อายยากเอาเพิ่น
บ่ให้เหรอ
อืม ได้ได้ไป
ห้าขึ้นห้า
น่ะ
เอ๊ะมาแล้ว
ตึกจัก
ไอ้ลงไป นะพอไว้มันบางกล้องนะ
เอาข้างหลังอีกแล้ว
มาพี่ ไอ้ไหมพอไหม ไอ้ไหมเป็นวัดออโต้กันพี่น้อง เติมตัวคุณไหมตัวโทรศัพท์จับคุณนะ
มันคือมาฮะ
ไปรู้ไหม
มันก็เลื่อน บอ บอ
ไปแล้วบัดนี้ไปแล้ว
แนวหลีได้ซื้อยังเด้อนะคือบ่เบื่อ อ๋อ อืม อือว่าสั่น โอ้โอ้ อย่าพัดลมมาเก็บเอานะ
เออเราจะเอาโทรศัพท์มาพี่แหละ
เออ
ไปเอามา
แกงทำก่อนอู้หามเลย
แกลงก่อน
เออมาให้แม่เปิดบ่
มันลมได้เลย
ให้แม่เปิดบ่ ให้แม่เปิดเห็นไหม จื้ออีได้ว่าของแม่ตัวนี้เอาหาย มาส่งกับแกงให้เลย อู้มาสิห่อนี่จอแตกหมดเลย อันนี้เอาอันนี้ เบิ่งค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเนาะ
ว่าในคลิปว่าซั่นนะ
ขอให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรงโชคดีปีใหม่ตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
แม่คือว่าในหนังซะ
ไปแล้วพี่น้องบายดี